สบายดีทานผู้สมมืาอนี้ซ่องยูทูบลูกหนุ่ยพาไปพา่าเลาะสิพาทานผู้สมมาเบิง่งการดุดสวนเนาะการเบริกป่ามืาอนี้ก็เป็นอาทิตย์ที่สามแล้วพวกเขาได้เอารถไถนาเนาะมาดุดนาเนาะมาดุดสวนบ่แม่นต์มาโมเมนมดุดนา,าดุดสวนถือว่าฮาก็ได้ประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ ขอเสิรฐานผู้สมไปเบิ่งได้เลยสบายดีฐานผู้ชมอยู่กับซ่องยูทู e ลุงยุ้ยพาไปพาหลอมือนี้ก็ได้มาเบิ่งสวนตามเคยเนาะอาทิตย์ที่สามมาได้ในอนบุกเบิกสวนถือว่าเป็นไปลายเติอมาได้นี่นเ,เลยเนี่ มาพร้อมแสงแดดเด้อมาในเด้ออากาศฮอนเอา้าพอสมควรฮอนเอา้าพอสมควรมือนี่โอ้พีแหลบบนผักวันเสาร์วัน,าววนอาทิตย์้ายเย้ยมาหลินพีแหละมาหาเก็บหน่อไม่เนาะมันแถวนี้แกงเนาะที่แปลาไเติบไปนี่ทิดที่สามหนึ่ง เบิงออกไปแล้วก็กก้วงเลยบนี้เนาะผายทานผุชมหับสมการเห็ดทั่วเห็ดสวนของวของข้ามาฮอดน,นี่ก็เป็นอาทิตย์ที่สามเลยโอ้ตัวหนึ่งต้นดูด้วยตัวหนึ่งด้ดดอจงไว้ได้ไม่ดูนี่ไม่ดูข้ายัง้าเชียวมาปลูกใส่ได้นี่เดือน6ก วัดปลูกต้นใหม่แห่งสาดตเอาไม่ดูไม่ขยุงมาปลูกใส่นี้นไม่แดงกันกว้างและเจอได้ทานุดสมมเอ้ยเบึ่งบัดบันเปลนเพื่อสิได้สำนี้ก็บพ่อแห่งได้ไอหนุ่มรถไทยฮอออกให้งานย่างฮักหน่วงได้ไอหนุ่มรถไทยครับที่ว่าทางนี้เ้ากระตุ้มไว้ อาวต้นต้นแดงเขาตต้นแดงนี่จงไว้แล้วพออไก่เอาไว้เห็ดเห็ดเออเอาไว้เห็ดทมเห็ดนะ อันนี้เอาออกมาแล้วซุ้มนี่นี่บอกเขาจเจ้าออกมาแล้วขอกสมพ่อขอกขอกสมพอขอกตามลงอยู่แล้วเรือเท่าะไรก็เห็ดลักขั่วมดพอยังด้านนี่ได้ด้านใต้เขายังเห็ดโบแล้วเนาะหาสร้างมาเบิง้งหนักตัดไม้เห็ลักขัวเลยของ รักหนึ่งหาพันกี่ด้นี่ทานผู้ชมเอ้ยลอยรักกะหาแสนพันรักกะหาล้านนะใหม่นะเพื่อนจะตัดในสวนเฮาตัดสวนเฮาเองแล้วก็นใหม่รักหัวสีพังแทนนี่เนละยไปรอเบอร์เรียกเก็บนยังกินเรา ดินนามใบตาดินนี่สามเฮกตาร์ครเบิ่งตัวจริงก็จช็คชิดทขาได้โอ้คนตกลงมาเลยก็แป้นแล้แทนนี่เนาะเออะบ่อนนอนบ่อนพักพ่อนนี่แหละวันเสาร์วัน,นทีตร์ออกมานี่ มาน้ำกันเด้อท่านผู้ชมเอฟซีส่วนมัเพชส่วนมัเพ็ดลงเขาโอ้เผิ่มุ้งส่งกะซีละนนเลยเนาะเทียงเผื่อเนาะ ยันไฟ่ใหม่หนาหมหม่ังกซียังว่ามันสิบใหม่ร้ายเนาะเนีเทียงไห่เทียงนน้าวเสาร์อาทิตย์ เอาเมียงไข่หมดแดงวะเินเอาต้อนป้ม่ยงผัอันนั้นได้ขึ้นรถน้ำหาวันเดียวไข่มดแดงโอ้ยันมันิตายได้ได้ถุงเด้ๆอาไายเนไปบ้าเปินเอาต้อนไข่หมดแดงด้อนี่ทานผู้ชมเอาหมวกให้เปิ้นหัวหนึ่งเปิต้อนไข่หมดแดงนี่วอ๋อกินน่ะไข่ไข่ อาทิตย์ที่สามนี่ยออกมาเนี่เนาะอาทิตย์ที่าเอ็นแล้วเชี่ยวกันมาผ่ากันเลยค่ะผ่าเจ๊เด้เปิดค้นออกมาเด็กใหม่หลักหัวจัรักลุงำพันสองลุดชสองร้อยิอง้อบ่เ้ของมันโตองันตอเ้สบาดีแนผู้ส้มคลิปนี้มีเธอหนิเนาะ ขอปิดคลิปไว้เท่านี้มียังทีพิดพลาดอภัยเด้อท่านผู้ชมเอซการถ่ายทำบ่สดยสดงดงามก็ขอ,ขออภัยนำเอฟซอันนี้กำลังบุกเบิกแด้ว่าต่อไปอาทิตย์หน้าเขาจะมาพบกันอีกเนาะข้อกาขาวัดสบายดีไว้พ่อในทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเด้อปีใหม่ลาว มีสุขภาพเข็มแ็งหังมีสีสุขมุดสุขุสุขคนปาธนาสิ่งใดได้สมคุมมาตรปารธนาเด้อสาธุสาธุสาธุ